เรามาดูอุปกรณ์ก่อนนะครับทุกคน อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับ ก็จะมีไม้บรรทัดนะครับ หรือว่าฟุตเหล็กก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นไม้บรรทัดแบบธรรมดาก็ได้ทุกคน ต่อมาก็เป็นกรรไกรนะทุกคน เป็นกรรไกรที่แบบว่าตัดขาดชั่วเลยนะ แต่เดี๋ยวเราจะใช้กรรไกรซอยผมด้วยนะทุกคน เดี๋ยวไว้อีก step หนึ่งนะ เราก็จะหวีผมลงมาก่อนให้มันแบบว่าดูมีทิศทางไปในทางเดียวกันก่อนนะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไม้บรรทัดลงมา อู้แล้วก็เอากรรไกรงับเลยจ้า แต่ว่าขั้นตอนนี้เนี่ยทุกคนเราแนะนำว่าไม่ต้องพิถีพิถันกับมันมากนะ เอาแบบว่าแค่เอาออกไปบางส่วนก็พอนะ ไม่ต้องเนียบมากนะทุกคนขั้นตอนเนี้ย แต่แค่มีข้อระวังอย่างหนึ่งนะ คือ สมมติว่าเราอยากได้ผมหน้าม้าบริเวณตาใช่ไหม ก็ให้เราแบบว่าเผื่อลงมาอีกสักประมาณหนึ่งเซนนะทุกคน เผื่อแบบกันพลาดหรือว่า หรือว่าเผื่อแบบผมมันกระเดิดเสร็จแล้วก็หวีหวีหวีลงมาทุกคน เพื่อที่เราจะได้แบบว่าเช็คจุด point ที่เราจะต้องตัดเพิ่มนะ จากนั้นก็หวีเช็คทรงอีกทีนึง ตรงไหนที่ยังไม่ได้ก็ตัดเพิ่ม อ่าเราก็ตัดไปตามความยาวที่เราพอใจนะ เราก็จะใช้กรรไกรตัดไปเรื่อยๆนะ ระวังกรรไกรทิ่มตาด้วยนะทุกคนพอตัดเสร็จแล้วนะ แล้วเราใช้หวีลองเช็คเรื่อยๆเนี่ย มันจะเป็นการแบบว่าช่วยให้หาจุดที่มันแบบต้องแก้ไขอะได้ง่ายขึ้นนะ ต่อมาเราจะใช้เป็นกรรไกรซอยผมทุกคน เราก็จะกะกะดูว่าตรงช่วงไหนที่มันหนาๆ แล้วก็จะงับไปบริเวณนั่นแหละ ก็ไม่มีวิธีตายตัวนะทุกคน เราก็อาศัยเอาจากความรู้สึกว่าตรงจุดไหนที่มันหนาๆ เราก็งับไปบริเวณจุดนั้นนะแต่ว่ากรรไกรงับแบบเนี้ยมันใช้ง่ายทุกคน ถึงแม้ว่าเราจะทำผิดพลาดนิดๆหน่อยๆนะ มันก็ดูไม่ออกอยู่ดีว่าเราแบบผิดพลาดใช่ไหม เพราะว่ามันตัดไม่ได้ตัดชับไปเลยอ่ะ มันตัดแค่แบบนิดเดียวเอง มันตัดแค่แบบบางส่วนเองไง ก็ตัดไปเรื่อยๆ เห็นตรงไหนหนาเราก็ตัดตรงนั้นแหละ มันจะมีบางจุดนะที่แบบว่าเราแบบไม่ถนัดตัดนะ เราก็ให้ยกขึ้นมาแบบเนี้ย แล้วก็ค่อยตัดนะ มันก็จะช่วยให้เราตัดได้ง่ายขึ้นนะทุกคน อันนี้เราใช้กรรไกรตัดฉับมาเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมด้านหน้านะ มีเส้นผมบางจุดที่แบบว่าหล่อมแหลมออกมาเป็นเส้นๆน่ะ แล้วก็ใช้กรรไกรเนี่ยตัดเพิ่ม แต่ถ้าพลิกกรรไกรให้มันอยู่ในแนวตั้งมันก็ตัดง่ายดีเหมือนกันนะ เราก็ทำสลับไปมาทุกคนระหว่างกรรไกรตัดฉับกับกรรไกรซอยนะ ก็สลับไปสลับมาจนกว่าเราจะได้แบบว่าความหนาที่เราพอใจนะ แล้วก็ส่วนใหญ่ถ้าเราตัดแต่ด้านหน้าใช่ไหม ด้านข้างอ่ะมันก็จะแบบยาวเกินไปทุกคน เราก็เลยใช้กรรไกรซอยอ่ะช่วยซอยออกด้านข้างด้วยนิดนึงนะ มันจะได้แบบว่ามีความยาวความหนาเนี่ยพอๆกับด้านหน้านะ ไม่งั้นมันจะแบบว่าเออยาวเกินไปอะไรอย่างเงี้ย ให้มันดูแบบ balance กับด้านหน้านิดนึงเนาะ อ่ะ พอเราตัดผมเสร็จจนหนำใจเราแล้ว เราก็จะมากำจัดเศษผมที่อยู่บนหน้าเรานะทุกคน เคล็ดลับของเราก็คือแป้งเด็กนั่นเอง ก็จะใช้คู่กับพวกแปรงแบบแปรงปัดแก้ม หรือว่าแปรงปัดแป้งอะไรเงี้ย เอามาปัดเศษผมบนใบหน้าออก และแล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะได้หน้าม้าที่เราผลิตขึ้นมาเอง เอ้ย ประดิษฐ์ขึ้นมาเอง เอาไว้ใช้เวลาแบบร้านตัดผมปิด หรือว่าช่างตัดผมตัดมาแล้วหน้าม้าไม่ถูกใจอะไรแบบเนี้ยนะ <laughs> ฮ่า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 